สอนทำกิ๊บติดผม christmas จากลวดกำมะหยี่แบบง่ายๆนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ของเราก็จะมีลวดกำมะหยี่นะคะ เราก็จะม้วนลวดกำมะหยี่นะคะ กับดินสอแบบนี้นะคะ เราจะทำทั้งหมด 3 ชั้นด้วยกันนะคะ สำหรับชั้นแรกนะคะ จะใช้ลวดกำมะหยี่2เส้นนะคะ แบบนี้ค่ะ วางไว้ก่อนนะคะ ส่วนชั้นที่2เราจะใช้ลวดกำมะหยี่นะคะ 1เส้นม้วนกับดินสอแบบนี้ค่ะ ส่วนชั้นต่อไปนะคะ เราจะทำให้เล็กลงนะคะ เราจะใช้นะคะตะเกียบนะคะ มาม้วนแทนดินสอแบบนี้นะคะ เราจะม้วนทั้งหมดนะคะ 1เส้นเหมือนกันค่ะ จากนั้นนะคะประกอบกันค่ะ เราจะนำลวดกำมะหยี่นะคะ มาสอดเข้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนนะคะ กลมๆแบบนี้ให้เป็นลักษณะคล้ายกับรูปโดนัทนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ทั้งหมดนะคะ ทั้ง3เซตที่เราเตรียมเอาไว้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นประกอบกันค่ะ เราก็จะประกอบนะคะ จากใหญ่ไปหาเล็กนะคะ ติดกาวแล้วก็เอามาประกอบแบบนี้ได้เลยนะคะ ให้เป็นชั้นๆแบบนี้ค่ะ ประกอบเสร็จแล้วเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ติดกาวที่กิ๊บนะคะ และเอาลวดกำมะหยี่มาแปะแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ตกแต่งนะคะ เราจะใช้ปอมปอมสีแดงนะคะ ติดไว้ด้านบนแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใช้ลูกปัดสีทองนะคะ ตกแต่งรอบๆลวดกำมะหยี่ของเรานะคะ แค่นี้นะคะ กิ๊บติดผม christmas ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทำไม่ยากเลย สามารถเอาไปทำตามกันได้นะคะ